อืมสุดยอด
Ngaq-euq nuima-anr siq, nawq nae lavcawv taq.
สบายดีสบายดีหมดทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดติดตามให้เด้อทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคทุกยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้ก็คือบ่ได้ไปไสเนาะทุกคนอยู่บ้านเนาะก็เลยว่าสิมาตำส้มตำให้ทุกคนได้ชมกันเนาะแล้วก็เฮาสิกินแซ่บๆให้ทุกคนได้เบิ่งกัน <laughs> ก็คือตำมะฮงเด้อทุกคนนี่ใหญ่ๆยาวๆเลยเบิ่งแม่ <laughs> เดี๋ยวนี้คือซีเฮาซีอันนั้นก่อนปอกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮาสิขุดเป็นอันนี้ก่อนทุกคนฟักมันเนาะเฮาจะบ่เอามีดฟักแต่ว่าเฮามีอันนี้อุปกรณ์ดีๆก็เลยขูดเอาแบบนี้นะทุกคนมาเบิ่งกันเลยเฮาเฮ็ดแนวใดมามื้อนี้คือมีหลานๆมากินน้ำสี่ห้าคนเด้อทุกคน เขาบ่ได้อยู่หน้ากล้องแต่ว่าเขาอยู่หลังกล้องเด้ออืมวิธีขูดแบบบ้านเฮาก็คือประมาณนี้แหละทุกคนบ่ได้ฟักเอาเด้อเฮานี่ขูดเอามันง่ายกว่าเนาะทุกคนนี่บ่ได้ใส่แฮงขูดง่ายๆมันใหญ่โพดเฮาสิบ่ขูดหมดเพราะว่าย้านเครื่องปรุงมันบ่พอนะทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้คือเฮาปอกแล้วก็ซอยหมดแล้วเนาะซอยซอยแล้วหมดแล้วแล้วก็อุปกรณ์การใส่ของเฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนนี่วัตถุดิบของเฮาจะมีมะเขือแล้วก็นี่คือผักเทียมแล้วก็นี่คือมะกอกเด้อทุกคนสิใส่แทนส้มเนาะมีมะนาวแต่ว่ายันมันสิบ่ส้มนะก็เลยใส่ตัวนี้แทนเพื่อให้มันหอมแดแล้วก็นี่ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปิกะปิเด้อทุกคนแล้วก็แป้งนัวน้ำตาลแล้วก็เกลือนะทุกคนครกน้อยๆของเฮานี่ครกก็บ่ใหญ่หน่อยอันนี้คือเฮาบ่ได้ซอยหลายเนาะทุกคนบ่ซอยหมดเพราะว่าคันซอยหลายแล้วก็มันสิบ่แซ่บนะประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็หลายคนคืออันข้อยเห็นอยู่ในคลิปว่ามีคนถามเข้ามาว่า คือบ่เห็นเจ้าใส่ปลาร้าเนาะคือปลาแดกนั่นแหละทุกคนบ่เห็นใส่เวลาแต่งกินก็บ่เห็นใส่ว่าจะนี่ คืออันนั้นคนอาคาบ่ค่อยนิยมกินปลาร้ากันเนาะทุกคน บ่ค่อยนิยมกินปลาแดกกันหั้นนะ ส่วนหลายก็คนไปเรียนอยู่ในเมืองแล้วก็กลับมาเขาเจ้ามักกินซื่อๆเนาะคือข้อยก็มักกินคือกันแต่ว่าคนอาคาอยู่ในพื้นที่อาคาแบบนี้เขาเจ้าจะบ่มักกินปลาร้ากันเนาะทุกคนกินได้แต่ว่าบ่บ่มักซื้อมากินหั้นนะ ก็เลยว่าก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ของเราในมื้อนี้ก็คือคือสิแบบ บ่ครบถ้วนเนาะเพราะว่าอันนั้นเราบ่ได้ไปตลาดญ้อนว่าโควิดเนาะทุกคนบ่ได้ไปบ่ได้ออกจากบ้านเลยก็เลยว่าเราก็ตามตามที่เรามีเนาะทุกคนกินตามที่เรามีแล้วก็ สิเฮ็ด เมนูแบบสิตำแบบบ้านๆให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ไป ตอนนี้ก็คือเราตำอันนี้ก่อน ผักเทียมเด้อ ถ้าบ่ใส่ผักเทียมนี่บ่หอม เกลือหลายโพด นี่กะปิของเรา ใส่น้ำตาลหวานๆ ส้มหวาน อันนี้ตำ ตอนนี้เอามะกอกใส่แล้วแล้วก็เราก็ตำให้มัน หน่อยหนึ่งเนาะตำหน่อยหนึ่งแล้วก็ จากนั้นเราก็ใส่ มะฮุ่ง อือฮึ ชิมเบิ่ง ใส่น้ำตาลนิดนึง ส้ม ใส่มะนาวค่ะให้มันหอมหน่อยนึง มะนาวสดๆจะแซ่บกว่าแต่ว่าจำเป็นต้องได้ใส่น้ำมะนาวมันเนาะ นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งหน้าตาเครื่องปรุงมัน นี่เข้มข้นสุดเลยเบิ่ง โคกมันหน่อยพอแล้วก็เฮาสิใส่ทอกใส่อยู่นี่เลยแล้วก็สิตำตัวนี้อีกเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็สิตักใส่อยู่ซ้ำเลยเนาะ เพราะว่าโคกน้อยโพด ตักใส่อยู่นี่แล้วก็ ตำอันนี้หน่อยนึง ถ้าว่าตำมันจะบ่แซ่บ ยับยับยับตำหน่อยนึง ทีนี้เราก็เอาถุงยาง จับให้มันเข้ากัน เนาะ ตอนนี้คือเราตำสำเร็จหมดแล้วเนาะ อันเครื่องปรุงก็คือง่ายๆตามที่เมื่อกี้เบิ่งไปนั่นแหละเนาะทุกคน แบบอันสไตล์บ้านๆนะทุกคน เดี๋ยวสิลองซิมให้เบิ่ง แซ่บอีหลีทุกคนเมื่อกี้ซิมไปแล้ว คือว่าแบบเครื่องปรุงมันยังลงตัวหมดเลยทุกคน สิลองซิมเบิ่ง น้ำลายไหลถ่าเด้อ <laughs> คำใหญ่ๆเลย อืม
แบบนี้อะ
อร่อย แซ่บๆทุกคน อันหลักๆก็คือ ในหอมอันนี้นะมะกอกตัวนี้นะทุกคน หอมหอม พอดีเลย พอดีเป๊ะเลย พอดีแซ่บเลย อร่อยมาก สองคำก่อน น้ำลายกลืนน้ำลายถ่าเด้อ <laughs> อืม แล้วก็อันกับสำหรับมื้อนี้ก็คือใบมักยมเด้อทุกคน อย่าลืมแนะนำไปกินเบิ่งเนาะ อันนี้คือแซ่บอีหลี มาสิกินโซให้เบิ่งเทื่อนึงอีกก่อน เอามือจับเลย นะใบมะยม อืม
Kho
สุดยอด
la
เดี๋ยวนี้ให้ละล้านกินก่อนเพราะว่าเขาลักจมอยู่แล้วทุกคน มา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  นี่ตำมะฮุงแบบประมาณเด้อทุกคน เครื่องปรุงมันยังก็บ่มีอย่างไรเนาะ มีส้มมีหวานมีเผ็ด มีเกลือเป็นนัวก็พอเนาะทุกคน โอ้โห แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่มีโต
แซ่บ
<laughs> กินเบิ่งดู ลองชิมลองชิม นี่ <laughs> คือเนี่ยอืมคือ <laughs> คือเนี่ยเหรอ อ๋อหลานน้อยทุกคน <laughs> กินน้ำเมื่อกี้ใส่เผ็ดประมาณสิบหน่วยนี่แหละแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดนะหลานน้อยก็เลยกินได้
이건 피냐?
มาพี่ไง
อืม 맞아
คือหลานผู้นั้นคือเราเจ็บเนอกก็เลยว่าบ่ได้กิน เราก็เลยอด ตอนนี้เรากินกันแนะนำซื้อเด้ซื้อวีโตแม่นบ่แล้วก็อันนี้ซื้อมีทุมือทุเด้อทุกคน
ไม่ใช่ไง
ตามแต่ว่ามีเสน่ห์เด้อ <laughs> แล้วก็ร้านน้อยซื้อเราใช่ไหมเด้
AKHA ZAMI
AKHA ZAMI <laughs> โอ้กินคำใหญ่สุดเลยทุกคนเบิ่งว่า <laughs> คนหลังจากที่เรากินไปแล้วยังเหลือแต่ประมาณนี้เบิ่งไหมจะรู้ยัง
มันจะรู้ยะ
เออบ่พอกินอ่ะทุกคนเบิ่งไหม <laughs> เดี๋ยวนี้คือสั่งให้ตำมาอีกก็เลยว่าสิสิพากันตังมาอีกเนาะทุกคน กินอีกรอบสองรอบหนึ่งนี่กินหมดแล้วเหลือแต่
เผ็ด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 โอ้ย
เหลือแต่มะกอกไว้นะทุกคน
แห้งแห้ง
เบิ่งไหมถ้าบ่แซ่บคือบ่หมดได้ทุกคน ตอนนี้คือเราสิตามใหม่รอบสองโอเคค่อยติดตามไปอีกเนาะทุกคนทุกคนเมื่อกี้คือเราตามไปแล้วจานจานหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็กินหมดเกลี้ยงแล้วก็บ่พอกินอีกนะทุกคนก็เลยตามมาอีกเนาะทุกคนคิดว่าสิบ่ตามแล้วก็สิแบ่งไว้อันมื้ออื่นสิกินนะแต่ว่าบ่พอเบิ่งสภาพเหลือแต่มะกอก <laughs> วันนี้สิปอกหมดก่อนสิตามอีกทุกคนบัดนี้คือนี่หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว เมื่อกี้คือบ่ได้หลายปานนี้แต่ว่าสิตามให้มันหมดก่อนเพราะว่าอีแม่ก็เอิ้นอยากกินนะทุกคน แล้วก็ร้านเขาว่ากิน <laughs> บ่พอกินก็เลยสิตำหลายๆแล้วก็ให้แกกินอิ่มๆก่อน ตอนนี้คือเขาสิลงมือตำอีกแล้วเนาะทุกคน
เอาพ่อว่าอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือมาต่อรอบสองเนาะทุกคน บ่ทันได้ใช้จานเลยกินแบบนี้เลยเพราะว่าเขาเจ้าเฝ้ากินโพดเบิ่งไหม <laughs> เบิ่งแต่ละคน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
กินคำใหญ่ๆเบิ่งดู กินคำใหญ่ๆเบิ่ง
อันนี้ได้ปะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวเขาสิกินหมดก่อน <laughs> ก็สิกินก่อนเด้อทุกคน โอ้ยรอบสองได้รอบสองก็ยังแซ่บคือเก่าเนาะเพราะว่าฝีมือคนเก่านะ <laughs> ฝีมือข่อยเองเด้อทุกคน <laughs>
เชียร์
โอเคทุกคนคือมื้อนี้เราบ่ได้ไปไสเนาะเราก็เลยมาตำมะฮุงกินกันเนาะแล้วก็มีน้องๆหลายคน ตามสามหอบเลยทุกคนสุดท้ายคือตามสามหอบเนาะกินหมดทุกหอบเลย เป็นมีหยังก็บ่ฮู้มื้อนี้นี่แบบว่าตามมีหยังก็แซ่บแซ่บนะทุกคนกินหมดเกลี้ยงเลยโอเคถ้าใครมักก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ทุกคนเป็นคลิปบ้านๆเนาะถ้าใครมักก็กด <laughs> ถ้าใครบ่มักก็เลื่อนผ่านได้นะทุกคน โอเคบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า